สวัสดีค่ะผู้ฟังสถานีวิทยุใจเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยคณะแม่บ้านสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประกอบด้วยคุณวีนาดำเผือกภริยารองผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่ห้า สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาคุณวันซูฮานีหะยีอารงภริยาหัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพร้อมด้วยผู้นำท้องถิ่นและกำลังพลหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่ห้า สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกิจกรรมมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับชนเผ่ามานิซาไกเพื่อช่วยเหลือด้านปัจจัยในการดำรงชีวิตและส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนโดยเฉพาะผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นณหมู่บ้านชาวมานิตำบลน้ำผุดอำเภอละงูจังหวัดสตูลและนี่ก็เป็นภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะในการดูแลช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่